ผมกลับมาพร้อมกับเทคนิคนะครับ เทคนิคผมเอาไปลองใช้ก็ได้ แต่ถ้าเสียมาผมไม่รับประกันนะครับ โบนัสเข้าครับผมสวยเข้าที่ bet ร้อยห้าสิบด้วยถือว่าแจ๋วเลยนะครับ เอาไปลองใช้กันได้นะ แต่เล่นให้อยู่พอเหมาะพอเขตกันนะครับผมให้รู้ว่าอะไรควรพอหรือไม่พอเนาะไม่ใช่ว่าจะได้อย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างมันมีได้มีเสียอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมพนันเนาะ โอเคโอดามาได้อยู่ขอโดนสวยครับฟันทีเดียวโดนเลย big win พันห้า พันเก้าแล้วครับเงินตอนนี้อย่าฟันคืนได้ไหมอ้าวไม่ฟันคืนแบบนี้สวยครับโอ้โหแต่เป็นโล่ถ้าไปซ้ายกว่านี้น่าจะได้นะครับเมื่อกี้ใจผมอยากกดซ้ายนะแต่มันให้อยู่ตรงนั้นนะครับสองพันสี่ได้อยู่ฟันคืนครับขอโอ้โหดันเป็นโล่ถ้าไม่ถ้าเลือกซ้ายหรือขวาเมื่อกี้น่าจะได้ดาบคู่นะสองพันแปดครับจบเลย หมดครับถ้าได้ดาบคู่เมื่อกี้ผมบอกเลยบวกเงินที่มีอยู่น่าจะเกิน ห้าพัน แต่ไม่เป็นไรได้มา สองพันแปด โอเคก็กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่องผมเหมือนเดิมเนาะเซียนสล็อตหกเก้านะครับผมวันนี้มาในเกมสล็อตโรมาค่ายสล็อต slotxo นะครับพกทุนมาที่สองร้อยบาทสำหรับช่วงเย็นๆของเรานะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับผมก็มาดูกันว่าช่วงเย็นๆเนี่ยจะแตกดีหรือเปล่าสำหรับทุนสองร้อยของเรานะครับผมห่างหายไปนานก็อย่าลืมช่องทางนี้ของผมด้วยนะครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ให้ช่องนี้ด้วยนะเซียนสล็อตหกเก้านะครับผมกดติดตามไว้ก็ยังดีนะครับ โอเคสวยได้อยู่ยี่สิบบาทแจ๋วครับ สวยได้อยู่ free spin เข้าหรือเปล่าไม่เข้าโอ้โหคิดว่า free spin จะเข้าซะแล้วนะครับถ้า free spin เข้าน่าจะคุ้มอยู่นะครับเมื่อกี้หกสิบบาทมาโอเคได้อยู่รายเดิมเลยนะครับแจกันล้วนโอเคเวทมาแต่ไม่มีตัวต่อ โอ้โหสองร้อยยี่สิบบาทครับมาแต่ไม่มีตัวต่อแบบนี้เหมือนไม่มาเลยนะครับเวทของเรานะ ก็อย่าไปซีเรียสครับสี่สิบบาทมานี่มันแค่ต้นเกมนะครับผมนี่มันเพิ่งเริ่มต้นอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันนะ เจ็ดร้อยบาทครับผมเริ่มต้นมาก็เกือบถึงหลักพันแล้วนะสำหรับช่วงเย็นๆของเราไป bet เจ็ดสิบห้าแล้วกันนะครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับ เซียนสล็อตหกเก้านะก็มีเทคนิคดีๆมาบอกเหมือนกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะสำหรับคนที่ดูอยู่หรือเอาเทคนิคผมไปใช้แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมไม่ใช่เอาไปใช้เฉยๆเนาะก็ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงมาเม้นบอกด้วยนะครับว่าได้หรือเสียเนาะสำหรับเทคนิคของผมนะดูเอาไป นำเอาไปใช้กันได้เลยนะครับเอาไปปรับใช้กันได้นะ step ผมก็คือไม่เข้าสองครั้งเปลี่ยน bet นะครับแต่ถ้า bet ต่ำๆไม่เข้าสองครั้งอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะเพราะมัน bet ต่ำยังไม่เสียเงินเยอะนะครับก็เล่นไปก่อนรอมันแตกรางวัลใหญ่ค่อยเปลี่ยนเนาะแต่ถ้ามันฝืดจริงๆเลยแนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับผม ผมไม่แนะนำให้เล่น bet เดิมซ้ำๆมันไม่ดีนะครับ สวยเจ็ดสิบห้าบาทได้อยู่โอ้โหขาดองุ่นช่องสามกับหัวสิงโตช่องหนึ่งไม่งั้นสี่ช่องมาครับ เวทมาสวยสองร้อยยี่สิบห้าโอ้โหหลักร้อยแตกรัวๆนะครับถ้าเวทมานี่ผมน่าจะการันตีหลักร้อยเลยนะเพราะเวทออกสวยทุกตาเลยตอนเย็นวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เท่านั้นนะวันอื่นไม่รู้นะครับแต่เย็นนี้ออกดีจัดๆนะเวทออกถือว่าตรงจังหวะมากนะครับ แต่บางจังหวะก็ไม่มาเหมือนกันก็งงเหมือนกันนะครับองุ่นมาสวยได้อยู่รายนี้โอ้โหแจกันไม่มาถ้าต่ำกว่านี้น่าจะเจ็ดช่องนะครับโอเคโร่มาได้อยู่โอ้ห้าช่องมากกว่าห้าช่องนะเมื่อกี้ big win ครับเก้าร้อยบาทโล่กับเวทผสมกันเวทแค่ตัวเดียวนอกนั้นโล่หมดเลยถือว่าแจ๋วครับเจ๋งแจ๋วเลยโอ้เกือบได้โล่อีกห้าช่องนะเมื่อกี้แต่ช่องหนึ่งไม่มาไม่เป็นไรไปต่อกันที่ bet ร้อยห้าสิบเลยแล้วกันโล่โอ้โหมาต่ำไปหน่อยแต่ได้แจกันได้อยู่ ไม่มีตัวต่ออีกแล้วหัวสิงโตไม่รู้งานเลยนะครับแบบนี้ต้องไล่ออกเก้าร้อยบาทสวยครับ big win แตกอีกแล้วนะอ๋อไม่ขึ้น big win แฮะแตกธรรมดานะครับเก้าร้อยบาทขึ้นมาที่เท่าไหร่ สองพัน ครับโอ้วันนี้ผมบอกเลยเก่งกำไรจะจัดนานๆทีกลับมาที่ช่องนี้นะครับผมก็ขอสัก สี่พัน แล้วกันนะให้คนดูอึ้งไปเลยว่าผมกลับมาพร้อมกับเทคนิคนะครับเทคนิคผมเอาไปลองใช้ก็ได้แต่ถ้าเสียมาผมไม่รับประกันนะครับโบนัสเข้าครับผมสวยเข้าที่ bet ร้อยห้าสิบด้วยถือว่าแจ๋วเลยนะครับเอาไปลองใช้กันได้นะแต่เล่นให้อยู่พอเหมาะพอเขตกันนะครับผมให้รู้ว่าอะไรควรพอหรือไม่พอเนาะไม่ใช่ว่าจะได้อย่างเดียวนะครับทุกอย่างมันมีได้มีเสียไปแล้วนะครับสำหรับเกมพนันเนาะ โอเคโอดามาได้อยู่ขอโดนสวยครับฟันทีเดียวโดนเลย big win พันห้า พันเก้าแล้วครับเงินตอนนี้อย่าฟันคืนได้ไหมอ้าวไม่ฟันคืนแบบนี้สวยครับโอ้โหแต่เป็นโล่ถ้าไปซ้ายกว่านี้น่าจะได้นะครับเมื่อกี้ใจผมอยากกดซ้ายนะแต่มันให้อยู่ตรงนั้นนะครับสองพันสี่ได้อยู่ฟันคืนครับขอโอ้โหดันเป็นโล่ถ้าไม่ถ้าเลือกซ้ายหรือขวาเมื่อกี้น่าจะได้ดาบคู่นะสองพันแปดครับจบเลย หมดครับถ้าได้ดาบคู่เมื่อกี้ผมบอกเลยบวกเงินที่มีอยู่น่าจะเกิน ห้าพัน แต่ไม่เป็นไรได้มา สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทก็ถือว่าคุ้มแล้วได้มา สี่พันหกร้อย ครับสำหรับวันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะบวกลบคูณหารของเราเหลือ สี่พันสี่ร้อย ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับช่องเซียน หกเก้า เนาะโอเคเจอกัน ครับผมสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะไว้เจอกันนะครับอาจจะเป็นลงคลิปวันไหนก็ติดตามไว้ได้เลยนะกดกระดิ่งไว้ก็ดีนะครับเวลาผมลงคลิปจะได้มาดูทันเนาะโอเคเจอกันครับผม